สวัสดีนะคะพบกับช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ วันนี้กับบรรยากาศอ่ายามบ่ายๆนะคะบ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้อ่ามาพบกันที่บรรยากาศของบ้านน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ วันนี้น้องอ่าพลอยนะคะอ่าได้เลี้ยงอาหารช้างอ่ายี่สิบเชือกนะคะ วันนี้อ่าต้องขอบพระคุณอ่าทางวัดนะคะวัด วัดกิวการนะคะ อ่าที่มาเลี้ยงอาหารให้กับอ่า บรรดาชาวช้างวันนี้นะคะ นี่นะคะ มีทางพระมาด้วยนะคะ วันนี้ ช้างแฝดของเราก็มานะคะ หนุ่มหล่อทองคำกับทองแท่งนะคะ นู่นใส่อ่าแต่งตัวหล่อมาเลยนะคะแพ็คคู่มาเลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะ เจ้าภาพนะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ เด็กอ้วนนะคะ โอ้ยจะกินจะแอบจะขโมยกินก่อนเพื่อนเลยนะคะ บ่อพลอยของเรานะคะ โอ้ถือป้ายด้วยนะคะ น้องถือป้ายด้วย
เอาลงเอาลงเอาลงหน่อย
อ่านี่นะคะ น้องป้ายอ่าน้องพลอยนะคะบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ถือป้าย อ่า
ขอบคุณก่อน
อืม
เขาชอบกินนู่นป๊อปคอร์น
นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะยามบ่ายบ่ายบ่ายโมงเนาะ
เอาพี่ถ่ายรูปด้วยนะ
อาหารก็มีเยอะเลยนะคะ เพียบเลยนะคะ อลังการงานสร้างเลยนะคะ มีแต่ผลไม้ที่ช้างอ่ะเขาชอบทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวากล้วยข้าวโพดอ่ะมันแก้วนะคะ นี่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 บ่อพลอยขี้ดื้อนี่
ให้เขากินนั่นแหละ
นี่นะคะ ความน่ารักของช้างแต่ละเชือกนะคะ
โอเค อาจารย์ โอเคไหมโอเคไหม
ค่ะนี่นะคะ น้องพลอยค่ะค่ะ อ่าเชิญร่วมโต๊ะเลยนะคะ อ่าทุกเชือกเลยนะคะ อ่าเข้ามาเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ เออรู้แล้ว นี่นะคะ แม่บอกเงินก็มาร่วมนะคะ อยู่ใกล้กับน้องบัวพลอยขี้ดื้อของเรานะคะ นี่นะคะ คุณแม่กับคุณลูกนะคะ วันนี้อยู่
เอาไปมาใส่ข้างหน้าบอก
อยู่ใกล้กันมากๆเลยนะคะ วันนี้อ่าน้องพลอยกับคุณแม่นะคะอ่าเคียงหมาเคียงไหลกันเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ
ให้กันถ่าย
ค่ะ ขอจัดการก่อนเลย ถ่ายรูปก็ได้ครับ อ้วนขอจัดการก่อนเลย สาธุอนุโมทนา
สาธุกับทางเจ้าภาพทางวัด กิ่วการนะคะที่เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงอาหารให้บรรดาช้างของเราในวันนี้นะคะ
จัดงานให้ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจครอบครัวน้องบ่อพลอยที่ดื้อนะคะ
หลายเชือกเลยนะคะวันนี้ยี่สิบเชือกนะคะมารวมตัวกันที่บ้านน้องบ่อพลอยขี้ดื้อของเราในวันนี้นะคะ
พี่หนุ่มสุรินทร์ไม่ได้มาค่ะมาแต่พี่แป๊บซี่นะคะ มาแต่พี่แป๊บซี่นะคะ พี่หนุ่มไม่ได้มานะ
อร่อยอร่อยกันทุกๆเชือกเลยนะคะ
พี่หนุ่มไม่ได้มาครับ
กินได้กินเยอะๆกินอยู่
งานมอเนี่ย
น่ายักเลี้ยงไปชื่อเลี้ยงเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ ฮัลโหล
ลุยได้เลยช้าง
ฮัลโหล
ช้างเยอะมากเลยนะคะ
ดีดูเดี๋ยวทันดงจาเลียฮะ วันนาอายุประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าปีนี่แหละห้าสิบห้า มาในเฮ้ยในดงใช้ชิดกู้ ใช้ชิดกู้ นี่นะคะบรรยากาศเลยทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะวันนี้อ่ามารวมกันที่บ้านของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ทำให้มีงานในวันนี้เนาะจัดโต๊ะจีนอลังการงานสร้างเลยนะคะเลี้ยงบรรดาแขกบรรดาช้างหลายๆเชือกนะคะวันนี้ นู่นนะคะเด็กอ้วนของเราไม่ธรรมดานะคะ
อลังการเลยนะคะ อ้วน ไม่สนใจใครทั้งนั้น ข้าวโพดอย่างเดียว
โอ้ ต่ำกันเลยเด้อวันนี้
เขาเลือกเก่งมากเลย ก็อาจารย์บอกว่าเขาเลือกเก่งมากเลยนะคะ
กินแต่แตงโม
นี่นะคะบ่อพลอยของเรา
เขาชอบมากเลย
เป็นไงล่ะสมบัติกินแตงโม
บ่อทอยลูกใจเย็นๆค่ะบ่อทอยอันนี้คุณแม่บอกเงินนะคะ
เคียงบ่าเคียงไหลนะคะแม่ลูกผูกพัน
บ่อทอยกับข้าวโพดเต็มมือเลย บ่อทอยไม่ยอมใครเลยค่ะพี่ทอยกินแต่ข้าวโพดเลยค่ะบ่อทอย
โน
นี่นี่นี่
เอาไหม
เลือกกินข้าวโพดนะคะบ่อพลอย
กินแต่ข้าวโพดอย่างเดียวเลยค่ะว่าเราสาวถ่ายคลิปหน่อย
คุณแม่กินอะไรเอ่ยคุณแม่อ๋อ อ่าเชิญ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 ครับอืม ห้องไหนชูหมอ ฮะ
บ่อทอยจัดเต็มมากเลยนะคะนี่
ถุงเงิน ถุงเงิน
ทางนู้นพี่บัวนะคะ
อ่าเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
พี่บัว
อ่าถุงเงินก็จะเข้ามากินกับอ่าเพื่อนๆนะคะ
เยอะ
คนนี้
ลิงของนาตะบนาเออกับบนยึ ในสุดโลสุดโลอยู่ทางไหนโอ้ทางนี้มีแต่สุดโลทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดโลทั้งนั้นเลย
ตาม ช่องพายเป๊ปซี่แฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สุดโลพายเป๊ปซี่นิ่งหน่องก็มานะคะวันนี้หลายๆเชือกเลยมีแต่สุดโลทั้งนั้นเลยนะคะ อิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกนะคะหมูแปะบื้นเทไหน ไปแปะแปะบื้นเท ก็ก็หนุ หนุมอมในให้เซียวได้ไหม
อะไรนะที่รัก ฮะ
กินก่อนกินก่อน
ช่องอะไร เราหยอกไม่เล่นเฉย
ใส่เข้าไปก่อนเอาใหม่ เขาวางอาหารเก่งเนาะ
ป้อนถึงมือเลยนะคะ
แตงโม
เขาจะเอาลูก
โอ
เอาลูกใหญ่ๆเลย้
ไอ้จางแก่เลย
น่ะเพราะน่ะหมายอ่อนจ้าแล้วมั้ง
ไอ้จากินแตงโมแล้วมันปวดท้อง
ทำไม บอก
ได้ลอยไปแล้วลูก
<laughs>
ไม่
โอ้ผลไม้อลังการเลยนะคะเต็มโต๊ะเต็มเตียงเลยค่ะ
พยายามจะไม่เลือกไม่เลือกแตงโมนะที่รัก จะเลือกแต่กล้วยกล้วยกับมันแก้ว
เหาะไหมนะ
อันนี้สวยมากเลย
อันนี้เศษนะคะทองคำอ่าทองคำกับทองแท่งนะคะนี่ หนุ่มหล่อ
น้องบัวพลอย
สีขาว
น้องบัวพลอยอยู่ตรงนั้นค่ะ ใส่ชุดชมพู
บอกพอใส่ชุดสวยๆนั่นแหละ <laughs> ชุดสวยๆเห็นโผล่หัวออกมาอยู่ติดกันกับคุณแม่นู่นน่ะ
ชมพูแดง หนึ่งสองสาม
นี่นะแขกผู้ร่วมงานก็อยากเก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆเนาะ นี่นะคะ
กินกันอย่างอร่อยเลย
บัวพลอยแอบอยู่นู่นนะคะเห็นไหมเอ
คุณแม่ถ่ายรูป่ก่อนเลย
ยชุดสวยๆอยู่นู่น
แม่เปลี่ยนหน้าที่แล้วนะคะเป็นช่างภาพแล้วตอนนี้
อ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบอกเงิน Family นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เปิดหน้ากาก
หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลบ่อของเรานะคะ
ได้ไหมเนี่ย
นี่นะคะอิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกเลยนะคะโอ้นิ้งหนอง โอ้เสียงเคี้ยวของนิ้งหนองอร่อยนะครับ โอ้ อร่อยมากๆเลย มีแต่ผลไม้ที่อ่าช้างเขาชื่นชอบทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ <laughs> ควานบอกว่าอิ่มทั้งอิ่มอิ่มทั้งช้างและอิ่มทั้งควานเลยนะคะ
พยายามไม่เลือกแตงโมนะคะจะเป็น
นู่น
เป็นแตงโม ทานเป็นมันแก้วนะคะแต่ได้ไปแล้วลูกนึงเมื่อกี้
พอคอยคิดดื้ออยู่นู่นนะคะ
แต่ตรงนี้ให้แต่ตรงนี้ให้หน่อย แต่ตรงนี้ให้หน่อย
แต่ส่วนมากเขาจะไม่เอา
ว้าวดูนะคะแต่ละเชือก
เอากล้วยกับมันแก้ว
โยมขอถ่ายรูปหน่อย
Amazing มากๆเลยนะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้ค่ะ พืชพืชมาถ่ายรูปม่อมใต้ม่อม
ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
อ่า
เข้าไปตรงกลางมันจะได้
ไม่จะได้เห็นเขาไง
โอเคเออ
ภาพบรรยากาศยามบ่ายๆเลยนะคะ
ได้แล้วครับเรียบร้อย
โอ้ดูทองคำกับทองแท่งนะคะ อร่อยเชียวเลย
ไปไปนั่งได้ไหม
รู้สึกว่า หนุ่มโหลนิ่งหน่องนี่จะกินแต่แตงโมนะ นี่นะคะนิ่ง
แต่ตรงนี้ไหม
นิ้งหน่องนะคะ
ไปยมที
พายนิ้งหน่อง
จับจับได้ไหม
ดูบ่อพลอยหน่อยเด้ อยู่ในบุ้มลึกเลยนะคะบ่อพลอย ดูดูนะคะ จะแย่งแม่อย่างเดียวเลยบ่อพลอย ข้างในชิมุหัวไหน
รัชตะครับ
รัชตะ บอก
ครับ
อ๋อ โอ้ มีหลายๆไซส์เลยนะคะ มาวันนี้
ไม่เคยจัดงานที่ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะขอบพระคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ทำให้อ่าชาวช้างของเราได้กินอิ่มกินอิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกนะคะ ยี่สิบเชือกนะคะ วันนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ทุกเชือกเลยนะยี่สิบเชือกนะคะ
ขอบพระคุณท่านขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ มีกินอิ่มหนำสำราญกันแล้วต่อไปก็เป็นการมอบขวัญกำลังใจให้กับ ชาวช้างนะคะ นี่นะคะ ไปแล้วเชือกแรกเลย เชือกแรกชิมหัวฮะ
เชือกแรกน้องรัชตะ
อ่าน้องรัชตะ น้องคำแพง เหาะในมือ
น้องแสนคำ
น้องแสนคำนะคะ รับไปเรียบร้อย
เชือกที่สี่นี่น้องนำโช
น้องนำโชคนะคะ
ค
ขวัญกำลังใจเนาะ ขอบพระคุณมากๆขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ
ก็ น้อง ยอดทอง
นี่ยอดทองนะคะ รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยอดทองโอ้ถุงเงินกราบรอแล้วนะคะน้องถุงเง
ถุงเงินน่ารักิมากเลยนะคะกราบรอเลยนะคะ
น
อันนี้เด็กอ้วนของเรานะคะ บอกพลอยขี้ดื้อนี่
แล้ว
เอ้ยเฮ้ยจะจะจะอยากได้อีกนะคะ บอกพลอยนี่ไม่ยอมเลย
น้องบอกพลอยอยากได้อีก
<laughs> นี่ <laughs> บอกพลอยไม่ยอมนะคะอยากได้อีก
พลอยได้แล้วลูกพลอยได้
อยากได้เพิ่ม
อยากได้เพิ่มนะคะ
นะ
อยากได้เพิ่มค่ะ
นี่นะคะทอง
อาเคยเคยนะ
ทองคำสองแท่งนะคะ รับไปเรียบร้อยนะคะ
พี่บัวด้วย
นี่ อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้างนะคะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับอาควานช้างนะคะ กับ อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ประมาณยี่สิบ
อ่า
อาเด็กๆมัมต่อ
เชือกนะคะ
ก่อนจะไปแสดงมัมต่อนะคะ
นี่นะคะ
ก็แยกย้ายกัน
อ้าวมากินต่อนะคะ <laughs> รับซองแล้วมากินหม่ำต่อนะคะ อ่า หม่ำต่อนะคะ กินต่อเลย ยังไม่อิ่มมั้งเนี่ย ไปกินต่อ
น้องนำโชคของเราพุงกลางแล้วหนึ่ง
อืมนะคะ ไปร่วมโต๊ะอีกรอบนะคะ
ยังค่ะ
เอ้ยเอ้ยเสียงไม่ออกพี่บัวเสียงไม่ออกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> พี่บัวนะคะโอ้ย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 อุ้ยอุ้ยขอบคุณครั
อ่ะรับซองค่ะรับซองค่ะ
บครับครับครับ ครับครับน่ารักมากเลยนะคะ พี่บัวของเราสุดหล่อของเราประจำตระกูลโบนะคะ
เป็นช้างที่ดีนะครับนิสัยไม่ดุร้ายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต่อไป
ตาครับตัวตัวตัวตาตัว
คุณตา
ห้าสิบแปดปีไง
ห้าสิบแปดปีทางโน้นค่ะคุณตา
เนาะไม่เอ่ยก็
ตานะคะ
อ่าต่อไปก็เป็นคุณตาแสนสุขโอ้แสนดีนะคะคุณตาแสนดีเชือกสุดท้าย
คุณตาไม่ค่อยรู้จักเก็บค่ะ
ช้างแก่เขาแก่ไม่ได้ไม่ได้ฝึกเก็บ
<laughs>
ค่ะ ไม่ไม่ค่อย
ช้างโบราณนะคะเลย
เออระวังตาเองนะ
<laughs> นี่นะคะ
แล้วก็เหลือน้องมิ่งที่มาไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวฝากไปให้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปให้ก็ได้นะคะ
อาหารเตรียมให้แล้วใช่ไหม
เตรียมให้แล้วค่ะ
ให้น้องมิ่ง ฝากไว้ให้น้องมิ่ง
อืม
ครบหรือยังนี่
มีความสุขมากๆขอบคุณน้องและครอบครัวบอกพลอยขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ผมผมไม่ได้เลี้ยงอันนี้ของพ่ออันนี้เป็นของน้า ของใหญ่ผมเลี้ยง
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เด็กๆเอ่อสวัสดี ทุกจ้า
โอ้ยขอบคุณอาจารย์ด้วยสิ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีไหม
งานนำเบลปอนแม่ไงวันหน้าเนื้อมวย
อันนี้ครับ ของคุณยายของคุณยายจ้าอ๋อคุณที่ไหนอยู่ข้างนอกตาบอดไม่ได้ไหนอยู่ไหนนี่ครับ
น้ำใจนิดหน่อยเนาะไม่ได้เยอะเอา
อ่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์นะคะเนี่ยของคุณยายนะคะ นะคะขอบคุณขอบคุณค่ะกราบนมัสการนะคะ อืมเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะแต่ละเชือก โอ้โห ถูกครับถูกครับถูกจ้านู่นชุดตาละมาแล้ว <laughs> นู่นบอกพลอยขี้ดื้อนะคะน่ารักมากเลย ถูกจ้า
ขอบคุณค่ะ โอเคโอเคละเหนื่อยละเหนื่อยละขึ้นมาเลยขึ้นมา เหนื่อยเนาะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะกับบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ
ตาละ
นู่นเด็กอ้วนของเราไปหาตาแล้วนะคะ อ่า อ่าทุกเชือกก็แยกย้ายกันกลับนะคะ อิ่มหนำสำราญกันแล้วเนาะ นู่น ไปแล้วนะคะ
อะไร
บ้านใครบ้านมันแล้ว บางเชือกก็ยังไม่ยอมนะคะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ บางเชือกก็ไปแล้ว เพราะว่าต้องไปแสดงต่อนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ